สวัสดีครับพี่น้องครับเจอเจอกันคลิปสั้นๆนะครับคลิปนี้ พอดีมีเคสตัวอย่างมาให้ดูนะครับ เอ่อ อันนี้เป็นของเป็นของทีมงานนะครับทีมงานที่ใช้งานอยู่ ที่เล่นนกต่อนกด้วยกันนี่แหละเอามาให้ซ่อมนะครับนี่คืออีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ ที่อยากจะแนะนำอันนี้หัวไปไปทำมาซึ่งซึ่งอ่าผมไม่ได้ทำให้นะครับตัวนี้จะเป็นแบบที่ คล้ายๆกันแต่ว่าทำไม้สลักแล้วก็เสียบเข้าด้านในแล้วก็ใช้สกรูหมุนเข้าไปอีกทีนึงนะครับ อันนี้นี่แหละคือเหตุผลที่ทำไมผมตัวของผมเองเนี่ย ผมถึงไม่ไม่แนะนำให้ใช้สกรูนะครับของผมจะเป็นแบบนี้เจาะรูเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะใช้ที่ใช้กาวร้อนนะครับเป็นตัว อ่ากาวร้อนเป็นตัวหยอดนะครับหยอดกาววิ่งลงไปเคลือบข้างในแล้วตัวนี้ก็จะพันเทปดำอีกรอบหนึ่งนะครับตัวนี้พันเทปดำรอบหนึ่งแน่นนะครับอย่างนี้ก็คือแน่น อ่าข้อดีของตัวนี้ก็คืออ่าเหล็กที่เราลงไปเนี่ยก็จะครอบตรงปลายคันนะครับ เหล็กก็จะครอบตรงปลายคันที่เป็นคันเล็กล่าสุดนี่แหละไอ้ตัวเล็กปลายปลายสุดนี่แหละนะฮะ ตัวเนี้ย การยืดหยุ่นมันจะไปด้วยด้วยกันนะฮะมันจะไปพร้อมกันหมายว่าเอ็นก็คือน้ำหนักมันจะถูกถ่ายเข้ามาที่ตัวเหล็กตัวนี้เนี่ยฮะมันจะถ่ายเข้ามาที่เหล็กตัวนี้ อ่า น้ำหนักก็จะใกล้เคียงกันแต่ถ้าในลักษณะอย่างนี้นะครับ พอมีการเสียบไม้ลงไปข้างในนะครับ ถ้าบิดด้านนี้ก็คือ อ่าตัวไม้ที่อยู่ด้านล่างซึ่งมันหลวมนะฮะตัวนี้ก็จะดันคันออกไป ตัวนี้ก็จะมาดันที่ปลายมันมีแค่นี้นะครับถึงแม้จะล็อกอย่างนี้ก็จริงแล้วที่ผมไม่แนะนำให้ใช้สกรูล็อกนะครับการเจาะเข้าไปตรงไฟเบอร์เนี่ยไฟเบอร์จะมีปัญหาก็คือของเขาเป็นใยแนวเส้นนะครับนี่คือปัญหาที่เกิดนะครับพี่น้องดู อันนี้คือแตกนะครับ แตกเขาก็นึกว่ามันแตกเฉพาะตรงนี้จริงๆสาเหตุก็คือจากตรงนี้เลยครับเนี่ย ตรงรอบตรงนี้ก็คือแตกนะครับดูฮะ ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่านะฮะวิ่งจากตรงนี้ลงไปเลยนะครับ อันนี้วิ่งลงไปเลยดูครับ แตกออกมาอย่างนี้เลยนะครับ แตกวิ่งแตกร้าวเลยนะฮะเนี่ยแตกร้าวลงมาต้องหาวิธีซ่อม อาจจะต้องใช้แกนเข้ามาสวมด้านในนะครับอันนี้เขาฝากมาซ่อมให้ก็เลยเอามาเป็นเคสตัวอย่างนะครับที่เหตุผลทำไมหัวต่อผม ถึงไม่ใช้วิธีนี้นะครับ เพราะเหตุผลเพื่อเผื่อให้พี่น้องใช้งานได้นานขึ้น นะครับในคุ้มเพราะว่าคันตัวนี้บางมากนะครับท่อนสุดท้ายนี่ถือว่าบาง อันนี้คือที่แตกนะครับแตกอย่างนี้เลยนะครับ ดูครับไม่รู้จะเห็นชัดหรือเปล่านะครับแตกมาเป็นเป็นเส้นเป็นใยเลยนะครับสาเหตุก็คือจากจุดที่มีการเจาะนะครับ เจาะตรงนี้นะครับพอเจาะตรงนี้ มันทำให้อ่าคันของ ตัวไฟเบอร์เนี่ยตัวคันเบ็ดเนี่ยมันมีแผลครับมีแผลแล้วทีนี้เวลาโดน ยกโดนกด ถ่ายน้ำหนักลงมามันก็เลยทำให้เขาอ่า โยกขณะบิดตัวเนี่ยฮะจุดที่แตกเห็นไหมครับ เนี่ยครับพี่น้องเห็นไหมฮะอันนี้เห็นไหมฮะอันนี้แตกเลย ฉีกไปด้วยแล้วก็วิ่งยาวลงไปอันนี้อันนี้เอามาฝากกันนะครับใครที่ใช้อยู่แบบนี้ก็ หาวิธีแก้ดูนะครับแต่ถ้าเป็นแบบของผมก็คือจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ครอบเข้าไปเลยไม่มีอะไรนะครับก็ แล้วก็ ตัวนี้ เก็บงานอีกรอบนึงก็คือแค่ เนี่ยฮะเทปพันสายไฟนี่แหละนะครับเป็นตัวเก็บนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วยในการ ยึด เหล็กกับตัวไฟเบอร์ ตัวภายนอกนะครับให้แน่นกว่าเดิมนะครับ ช่วงนี้นะครับเพราะว่าถ้ามีการหมุนการโยก เขาก็จะมีตัวเทปกาวตัวนี้แหละเป็นตัวช่วยนะครับ นะครับแค่นี้ก็แน่นแล้วครับแน่นมาก แน่นมากนะครับนี่คือ อวิธีที่จะใส่หัวรุ่นนี้นะครับแล้วก็ข้อดีของหัวการใส่หัวประกอบหัวอย่างนี้นะครับแค่นี้ครับก็ถือว่าเก็บงานได้แล้วนะครับ ใส่เข้าไปก็อย่างนี้เลยครับเรียบร้อยครับ เนี่ยท่านที่สนใจก็ทักเข้ามานะครับหัวรุ่นนี้ ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ เนี่ยครับ ง่ายๆหมุนแป้นตัวนี้ออกมา นี่ครับอันนี้ก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับ ตัวตัวที่ของอ่าพี่เขาเอามาให้ซ่อมเนี่ยก็เป็นลักษณะเดียวกันแต่ว่าเขาทำ ตะขอกระชากด้วยตัวนี้ไม่จำเป็นนะครับอาจจะเกิดการกระชากก็ได้นะครับดูรอยมีกระชากนะครับ ซึ่งมันเกินความ ความสามารถมันเกินมันเกินจุดประสงค์การใช้งานของคันเบ็ดรุ่นนี้นะครับ เนี่ยฮะพอไปกระชากเขาก็ โดนกระชากอย่างเงี้ยจุดนี้กระแทกก็แตกครับเนี่ยคือไม่ไม่ไม่น่านะครับไม่ไม่น่าจะทำแบบนี้ ถือว่าเอามาฝากกันนะครับโอเค สั้นๆแค่นี้นะครับถือว่าเข้าใจหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาได้ถามได้นะครับโทรได้นะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสนใจก็สั่งได้ตามเบอร์ที่ขึ้นตรงนี้นะครับสวัสดีครับ โอเค แผนท้ายคลิปแล้วกันนะครับนกใหม่หนึ่งเดือนนะครับครูใส่นกต่อ ดูครับ สีฟ้านี่คือนกใหม่ที่เพิ่งได้เมื่อวันที่ สามสิบ เดือนที่แล้วนะครับ ตอนนี้วันที่สี่นะครับได้เดือนนิดๆนะครับ ครูใส่นกต่อตัวที่ได้กับตัวที่ต่อเขาได้ด้วยนะครับ อ่าฮะดูครับ ขึ้นเร็วนะครับ ได้ที่ข้างบ้านนี่แหละนะครับใครที่ตามอยู่ก็คงจะเห็นนะครับนกตัวนี้